ลักษณะนิสัยที่ชอบผัดวันประกันพรุ่งนี้มันเกิดจากอะไร ในทางจิตวิทยาได้สามารถที่จะอธิบายพฤติกรรมนี้ได้ไหม แล้วมันแก้ไขได้ไหม วันนี้มาหาคำตอบกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับ channel นี้ก็เป็น channel ให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านจิตวิทยานะครับ เพื่อให้ทุกคนได้มีสุขภาพจิตที่ดี และเข้าใจในตัวเองมากยิ่งขึ้น โดยก็จะเอามาจากแหล่งข้อมูลต่างๆ ที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครอยากที่จะอ่านต่อเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเนาะ และอีกส่วนหนึ่งก็มาจากประสบการณ์โดยตรง ที่ผมได้เป็นผู้ให้คำปรึกษาทางด้านจิตวิทยา ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงประเด็นเรื่องนิสัยการผัดวันประกันพรุ่งว่ามันเกิดจากอะไร มันแก้ได้ไหม จากที่ผมได้ไปลองดูในงานวิจัยมาก็พบว่าการผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยพบได้ทั่วไปเลย มันเป็นธรรมดาของมนุษย์ พบได้ในทั้งผู้ใหญ่ในเด็กวัยรุ่นเลยครับ ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปกติ เพียงแต่ว่าลักษณะนิสัยเนี่ยในบางครั้งถ้ามันมากเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะสร้างปัญหาให้กับเรา ทีนี้ต้องบอกกันว่าตัวผมเองเนี่ยก็เป็นเหมือนกัน ไม่งั้นคลิปนี้ก็คงจะเสร็จตั้งแต่ประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วแล้วอะผมก็เลยได้ลองมานั่งคิดตั้งคำถามกับตัวเองว่าแล้วเพราะอะไรผมถึงได้ผัดวันไม่ยอมทำคลิปนี้สักที ก็ได้คำตอบประมาณว่าผมรู้สึกว่ามันไม่พร้อมที่จะทำอะแล้วผมก็คิดต่อว่าแล้วเพราะอะไรเหตุผลอะไรผมถึงได้รู้สึกไม่พร้อม เป็นเพราะว่าผมไม่เคยทำวิดีโอมาก่อนเลย ไม่เคยทำคลิปในลักษณะทำลง YouTube จริงจังอะครับ เหมือนอย่างคลิปที่คุณกำลังนั่งดูอยู่ตอนนี้ นี่เป็นคลิปแรกที่ผมทำลงใน channel เลย ผมไม่มีทักษะการตัดต่อเลย ไม่มีทักษะในการตั้งกล้องว่าจะต้องยังไงจัดแสงยังไงอะไรแบบไหน เพราะว่าพอทำออกมาแล้วผมอยากจะทำให้มันดีที่สุด แล้วก็กลัวความผิดพลาดด้วย สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันรวมกัน มันก็เลยทำให้ผมรู้สึก เลื่อนออกไปก่อนดีกว่า เพราะถ้าทำออกมาแล้วทำได้ไม่ดีก็ไม่อยากทำ ทีนี้ผมก็เลยตั้งคำถามกับตัวเองต่อว่า แล้วทำยังไงผมถึงจะพร้อมมากกว่านี้ ก็ได้คำตอบประมาณว่าผมก็ต้องรู้มากขึ้น รู้มากขึ้นในเกี่ยวกับการตั้งกล้องแบบไหน จัดแสงแบบไหน พูดหน้ากล้องแบบไหน ประมาณนั้นนะครับ ผมก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แหละ พอได้ดูจนตัวเองเริ่มรู้สึกว่ารู้มากขึ้นมานิดนึงและความพร้อมมันไม่ได้พร้อม 100% หรอกครับ แต่มันก็รู้สึกว่าพร้อมขึ้นมานิดนึง ก็เลยตัดสินใจที่จะมาตัดต่อคลิปแล้วก็ลงคลิปนี่แหละ นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งเนาะของการผัดวันประกันพรุ่ง แต่ละคนก็จะมีเหตุผลที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลของผมเนาะ แล้วผมไปหาข้อมูลมาครับ ตามที่นักวิจัยบอกนะครับว่าการผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยมันมีเหตุผลมากมายเลยครับ อย่างบางคนก็ยังไม่มีอารมณ์จะทำมันก็เลยยังไม่ทำ หรืออาจจะคล้ายกับผมเมื่อกี้ก็คือ ยังไม่รู้ว่าจะต้องทำมันออกมายังไง ทำไม่เป็นกลัวมันออกมาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนก็ง่ายๆครับก็ลืม มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งได้เหมือนกันแต่ว่าในเชิงจิตวิทยาครับก็ได้อธิบายสาเหตุของการผัดวันประกันพรุ่งไว้ดังนี้ครับ การขาดความมั่นใจในตัวเอง คนกลุ่มนี้นะครับก็จะมีการประเมินความสามารถตัวเองน้อยกว่าความเป็นจริง ผลที่ตามมามันเลยทำให้เขามีความเชื่อที่ไม่สมเหตุสมผล เขาก็จะคิดว่าตัวเองทำงานนี้ไม่ได้แน่ๆ ยังไงฉันก็ไม่สามารถจะทำงานนี้ได้แน่นอน ทั้งๆที่ยังไม่เคยได้ลองทำเลยด้วยซ้ำ แล้วหากเราได้ลองถามเขาว่าเพราะอะไร เขาถึงคิดว่าตัวเองจะทำงานนี้ไม่ได้ เขาก็อาจจะตอบไม่ได้ด้วยซ้ำมันคือความเชื่อที่ไม่สมเหตุสมผลนะครับ คิดแต่ว่าตัวเองจะทำไม่ได้ แต่ไม่มีเหตุผลอะไรมารองรับ ผลที่ตามมาก็เลยทำให้เขาผลัดงานนั้นที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจผลัดมันออกไปก่อน ไปทำอย่างอื่นที่เขาคิดว่าเขาทำได้ หรือทำในสิ่งที่เขาทำได้ดี มันมักที่จะเกิดขึ้นกับคนที่มีความวิตกกังวลค่อนข้างง่าย ไม่มั่นใจในตัวเองเป็นทุนเดิมอยู่แล้วประมาณนี้ครับ ต้องการความท้าทายชอบความตื่นเต้น มันจะมีบุคคลที่อาจจะมีลักษณะบุคลิกภาพที่ต้องการความท้าทายอาจจะมากกว่าคนอื่นหน่อย สิ่งที่คนอื่นรู้สึกว่าท้าทายแล้ว แต่สำหรับเขาเนี่ยมันอาจจะยังไม่พอ แล้วกับการที่เขาผัดวันเนี่ยก็คือเลื่อนงานออกไปก่อน ไปทำตอนใกล้ๆที่มันจะถึง deadline มันอาจจะไปเร้าอารมณ์ หรือไปกระตุ้นทำให้เขารู้สึกพึงพอใจทำให้เขารู้สึกชอบขึ้นมาได้ ก็นี่ก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งอาจจะเป็นเหตุผลที่บางคนเข้าใจได้ยากนะครับ แต่มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะว่าบางคนนะครับสามารถที่จะทำงานภายใต้แรงกดดันได้ดีเนาะ แล้วก็ชอบบรรยากาศหรือความรู้สึกแบบที่โดนกดดัน เวลาเหลือไม่มากแล้วฉันต้องรีบทำ มันเลยเป็นเหตุผลให้เขาผัดวันออกไปก่อน ยังไม่ยอมทำมันจนเวลาเหลือน้อยๆถึงค่อยลงมือทำชอบความสมบูรณ์แบบไม่อยากให้มีความผิดพลาด ข้อนี้ค่อนข้างที่จะเป็นตัวเองเลยก็คือเวลาผมจะทำอะไรสักอย่างเนาะผมอยากจะให้มันออกมาดีที่สุดให้มัน perfect อะไรแบบนี้ครับ ทีนี้ด้วยความที่เรากลัวมันออกมาผิดพลาดเนาะเราก็อยากที่จะเตรียมตัวกับมันให้มากที่สุด อยากจะรู้เกี่ยวกับมันให้มากที่สุด มันจะได้ไม่ต้องมีความผิดพลาดเลย แต่สิ่งที่ตามมาก็คือมันเลยไม่ได้ทำสักที
มันเลยไม่ได้ทำสักที
มัวแต่กังวลมัวแต่กลัวว่ามันจะไม่ perfect แต่หาข้อมูลอยู่แบบนั้น แต่ทำอย่างอื่นไปก่อน ก็ไม่ได้ทำสักทีก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบพฤติกรรมนะครับที่ทำให้ผัดวันประกันพรุ่ง และนอกจากนี้นะครับลักษณะพฤติกรรมผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยก็ยังพบในผู้ที่มีภาวะโรคซึมเศร้า โรคสมาธิสั้นแล้วก็โรคย้ำคิดย้ำทำด้วย แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่มีการผัดวันประกันพรุ่งจะเป็น3โรคนี้ไม่ใช่นะครับแต่คือพูดถึงว่าคนที่เป็น3โรคนี้เนี่ยมักจะมีการผัดวันประกันพรุ่งอยู่ด้วยอย่างในผู้ที่มีภาวะโรคซึมเศร้านะครับก็จะแบบเบื่อไม่อยากทำอะไรอยากจะนอนเฉยๆไม่มีเรี่ยวแรงจะทำอะไรสักอย่างไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ที่อาจจะมีการเลื่อนงานที่จำเป็นจะต้องทำออกไปก่อนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะทำอะไรสักอย่างหรือในผู้ที่มีภาวะ OCD หรือโรคย้ำคิดย้ำทำครับก็จะมีการคิดวิเคราะห์เกี่ยวกับงานที่มันมากจนเกินความจำเป็นมันเลยทำให้การตัดสินใจลงมือทำมันล่าช้าเพราะว่ากลัวความผิดพลาดก็เลยเลี่ยงการทำงานนั้นออกไปก่อนเพื่อหลีกเลี่ยงความไม่สบายใจนี้ แล้วก็คนที่มีภาวะของโรคสมาธิสั้นนะครับ ADHD ก็มักที่จะประสบปัญหาการผัดวันประกันพรุ่งเหมือนกัน เพราะว่าคนกลุ่มนี้ก็จะมีปัญหาในการโฟกัสงานใดงานหนึ่งในระยะเวลานานๆนะครับ คนกลุ่มนี้ก็จะง่ายที่จะเสียสมาธิ ยิ่งเป็นงานที่ต้องใช้เวลานาน เป็นงานที่น่าเบื่อ ก็เลยทำให้พวกเขาก็อาจจะไม่ค่อยอยากทำก็เลยอ่ะเลื่อนไปก่อน ไปทำอย่างอื่นที่มันน่าสนใจมากกว่า ก็เลยทำให้ผลัดออกไปก่อน งานที่ควรทำก็ยังไม่ได้ทำเพราะว่าตัวเองเสียสมาธิแล้วหลุดโฟกัสไปแล้ว ในคนที่มีภาวะนี้มากๆหน่อยเนี่ย การผัดวันประกันพรุ่งนี้อาจจะเป็นเรื่องธรรมดาไปเลยก็ได้ วิธีแก้ไขและก็จัดการกับพฤติกรรมผัดวันประกันพรุ่งนะครับ จริงๆมันมีหลายวิธีมากเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมก็ยกมาแค่ส่วนหนึ่งเนาะ แต่ละวิธีมันก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ มันไม่ใช่ว่าทุกวิธีจะเหมาะกับทุกคนนะครับ ตัวเราเองก็ต้องลองพิจารณาดูเนาะว่าวิธีต่างๆ เหล่านี้มันมีวิธีไหนบ้างที่ตัวเราพอจะทำมันได้จริงขึ้นมา เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ถ้าการที่คุณผัดวันประกันพรุ่งเพราะว่าคุณรู้สึกกังวลหรือว่ากลัวบางอย่างนะครับอยากให้คุณลองตั้งคำถามกับตัวเองดูนะครับว่าตอนเนี้ยที่คุณรู้สึกกังวลอยู่เนี่ยคุณกังวลเกี่ยวกับอะไรครับแล้วสิ่งที่คุณกังวลเนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลกระทบอะไรกับคุณบ้างแล้วความคาดหวังของคุณนะครับคุณอยากให้มันออกมาเป็นแบบไหนมันต้องเป็นแบบไหนความกังวลเหล่านี้นะครับมันถึงจะหายไปเพราะอย่างน้อยครับการที่คุณได้ตั้งคำถามเพื่อที่จะสำรวจความรู้สึกตัวเองมันยังได้พบว่าคุณกังวลเพราะอะไรคุณกลัวเพราะอะไรสโคปการแก้ปัญหามันจะได้แคบลงเนาะเหมือนอย่างที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิปว่าที่ผมไม่ยอมเริ่มทำคลิปสักทีเพราะว่าผมกังวลเกี่ยวกับเรื่องว่าผมยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับการพูดหน้ากล้องการตั้งกล้องแบบไหนการจัดแสงแบบไหนอะไรประมาณนี้ครับพอผมได้รู้แล้วว่าปัญหาของผมคืออะไรมันก็จะได้แก้ไปถูกจุดอ๋อสิ่งที่ผมกังวลคือเรื่องพวกนี้ใช่ไหมผมก็แค่ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้พอผมรู้มากขึ้นความกังวลเหล่านั้นมันก็จะลดลงลองตั้งคำถามเพื่อสำรวจจิตใจตัวเองดูนะครับจะได้พบในสิ่งที่คุณกลัวคุณกังวลเนาะหรือถ้าคุณรู้สึกไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเองนะครับคิดว่าตัวเองน่าจะทำไม่ได้อยากให้คุณลองนึกถึงงานก่อนๆที่ผ่านมาครับในชีวิตคุณไม่ว่าจะตอนไหนก็แล้วแต่เป็นงานที่คุณรู้สึกว่ามันยากมากๆเลยแล้วคุณไม่สามารถที่จะทำมันได้แน่นอนแต่สุดท้ายคุณก็ผ่านมันมาได้อยากให้คุณลองนึกถึงในวันนั้นนะครับดูแล้วก็ลองมาเปรียบเทียบกับงานในวันนี้ดูครับที่คุณคิดว่าคุณจะทำไม่ได้แน่ๆเพื่อที่จะได้เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวคุณเองนะครับแล้วก็ลดความกลัวที่ไม่สมเหตุสมผลลงด้วยคุณมีศักยภาพมากเพียงพอนะครับอย่าประเมินตัวเองต่ำกว่าความเป็นจริงขนาดนั้น คงเป็นเรื่องยากนะครับที่จะทำงานให้สำเร็จได้เนาะในขณะที่มีสิ่งรบกวนต่างๆทั้งFacebook จะเข้าไปเช็ค IG เช็ค LINE ลองแบ่งเวลานะครับเป็นช่วงๆเนาะว่าช่วงเวลานี้จะโฟกัสกับงานจริงๆจังๆนะแล้วก็ให้รางวัลตัวเองหลังจากนั้นได้ลองใช้เทคนิค 25-5 ก็ได้ครับทำงานแบบโฟกัสกับงานจริงๆจังๆเลยโทรศัพท์วางไว้ก่อน 25 นาทีแล้วก็แบ่งเป็น 5 นาทีเป็นการพักสายตาก็มานั่งเล่นเฟซเล่นอะไรที่เราอยากทำก็ได้เนาะลองฝึกดูนะครับมันอาจจะไม่ได้ง่ายในช่วงแรกแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะทำไม่ได้ถูกไหมยังไงก็ลองดูก่อนนะครับ หรือถ้าคุณรู้สึกว่างานนี้มันดูยากจังเลยแค่เห็นปริมาณงานแค่เห็นตัวงานก็รู้สึกท้อแล้วอะลองแบ่งงานออกเป็นส่วนๆดูนะครับมันจะช่วยลดความรู้สึกนั้นได้วิธีนี้ผมใช้ประจำเลยเนาะเหมือนอย่างสมมติพอเวลาผมเห็นโปรเจกต์สักอย่างนึงเนี่ยแล้วผมเห็นแล้วแบบโอ้โห จะทำได้ยังไงเนี่ยมันดูยากอะมันดูใหญ่ไปหมดเลยอะแต่พอลองลงไปในรายละเอียดแล้วก็แบ่งเป็นสัก10ขั้นตอนก็ได้ผมก็จะทำสำเร็จไปทีละขั้นละขั้นละขั้นมันก็รู้สึกภูมิใจอะครับแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังไปข้างหน้าเนาะเราก็ทำมันได้จริงแล้วมันทำให้มันเป็นระบบระเบียบด้วยเพราะว่าเราสามารถเห็นทีละขั้นตอนของการทำเนาะแล้วมันทำให้เรารู้ด้วยว่าตอนเนี้ยเราไปถึงขั้นตอนไหนแล้วก็ลองดูนะครับสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการให้รางวัลตัวเองครับจริงๆคุณไม่จำเป็นที่จะต้องรอจนเสร็จแบบ 100% เสร็จหมดทุกอย่างแล้วแล้วก็ค่อยให้รางวัลตัวเองคุณสามารถที่จะแบบเสร็จแค่ไม่กี่ขั้นตอนเสร็จแค่องค์ประกอบเล็กๆคุณก็ให้รางวัลตัวเองได้เหมือนกันนะครับบางทีแบบผมก็จะตั้งรางวัลให้กับตัวเองละว่าผมทำไปสัก3ขั้นตอนผมก็จะให้รางวัลตัวเองโดยการลุกไปซื้อกาแฟหรืออะไรแบบนี้ครับการให้รางวัลตัวเองเล็กๆน้อยๆนี่แหละมันคือกำลังใจชั้นดีเลยมันทำให้คุณรู้สึกสำเร็จมันทำให้คุณรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่มันใกล้เสร็จขนาดไหนแล้วเพื่อป้องกันความรู้สึกเบื่อสุดท้ายคุณก็จะล้มเลิกไปแล้วก็กลายเป็นผัดวันประกันพรุ่งก็ถือว่าเป็นวิธีที่ค่อนข้างสำคัญลองดูนะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดของเนื้อหาคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่อยากที่จะลองนำไปปรับใช้กับตัวเอง ก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องกดดันตัวเองมากนะครับไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทุกๆอย่างมันต้องใช้เวลาของมันเนาะไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยมันก็ยังพอจะมีข้อดีของมันอยู่บ้างนะครับเมื่อตอนที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่พร้อมเรายังไม่อยากทำมันนะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เราก็รอก่อนก็ได้ครับรอตอนที่เราพร้อมก่อนแล้วเราค่อยลงมือทำมันก็ได้เนาะทำไม่ได้ในวันนี้ไม่ได้แปลว่าในวันข้างหน้าจะทำไม่ได้ซะหน่อยจริงไหมครับใจดีกับตัวเองนะครับให้กำลังใจตัวเองเป็นเรื่องสำคัญ หรือสำหรับใครนะครับตอนนี้ที่มีปัญหาเรื่องความเครียดความวิตกกังวลเนาะไม่รู้จะไปปรึกษาใครไม่รู้จะไปเล่าให้ใครฟังดีไปเล่าให้เขาฟังก็กลัวว่าเขาจะไม่เข้าใจบางทีเขาก็ตัดสินหรือก็กลัวว่าเขาจะไม่รักษาความลับเอาสิ่งเหล่านี้ไปพูดสามารถที่จะเข้ามารับบริการการให้คำปรึกษาเชิงจิตวิทยากับผมได้โดยตรงเลยนะครับแต่ว่านี่ไม่ใช่การวินิจฉัยโรคทางจิตเวชนะครับแล้วก็ไม่ได้แปลว่ากับการที่คุณมาคุยกับผมเนี่ยจะเป็นโรคจิตเวชนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับโดยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับกดลิงก์เข้าไปก็จะมีแบบทดสอบให้ทำนิดๆหน่อยๆก่อนนะครับแล้วเราก็จะได้มานัดวันนัดเวลากันเนาะและทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคุยกันก็จะเป็นความลับนะครับจะไม่มีการเปิดเผยข้อมูลใดๆของคุณเพราะการเก็บรักษาความลับนั่นคือจรรยาบรรณหลักที่ผมยึดถือก่อนจากกันในวันนี้นะครับผมมีเป็นกิจกรรมเล็กๆให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกันเนาะจะเป็นข้อคำถามเพื่อให้ทุกคนได้สำรวจความรู้สึกของตัวเองนะครับเป็นการเพิ่มการตระหนักรู้ในตัวเองเพิ่มความสามารถในการรับรู้และการเข้าใจตัวเองนะครับโดยทุกคนสามารถพิมพ์คำตอบในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับข้อแรกนะครับคุณคิดว่าคุณเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งมากแค่ไหนครับใน 1-10 คะแนนถ้า 10 คือเป็นมากๆเลยถ้า 1 คือไม่เป็นเลยแล้วเพราะอะไรคุณถึงให้คะแนนเท่านี้ครับ2นะครับแล้วตัวคุณเนี่ยเคยได้รับผลกระทบจากการผัดวันประกันพรุ่งหรือเปล่าครับถ้าเคยมันเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยแล้วคุณผ่านมันมาได้ยังไงแล้วคุณคิดว่าถ้าคุณจะเลิกนิสัยผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยคุณจะต้องทำยังไงบ้างสุดท้ายนะครับถ้าสมมุติว่าคุณทำสำเร็จนะครับลองจินตนาการดูเนาะชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างลองคอมเมนต์ดูนะครับเผื่อจะได้แชร์วิธีต่างๆกับเพื่อนๆด้วยเนาะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้ผมก็พยายามเต็มที่แล้วครับในการที่จะทำคลิปให้มันออกมาดีที่สุดทั้งเรื่องของการพูดแล้วก็การตัดต่อต่างๆตอนนี้ผมวางแผนไว้ว่าจะลงคลิปสัปดาห์ละ1คลิปแต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจเรื่องวันว่าจะสามารถลงได้วันไหนกดติดตามไว้นะครับพบกันในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ